สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคน วันนี้พบกับครูใบเตยนะคะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการปฐมพยาบาล การปฐมพยาบาลนั้นคืออะไร แล้วทำไมเราถึงจะต้องเรียนเรื่องการปฐมพยาบาล ไปรับชมกันเลยค่ะ การปฐมพยาบาลหมายถึงการให้ความช่วยเหลือดูแลเบื้องต้นแก่ผู้บาดเจ็บหรือเจ็บป่วยกระทันหัน โดยกระทำในบริเวณที่เกิดเหตุก่อนส่งไปรับการรักษาต่อไป เป้าหมายที่สำคัญในการปฐมพยาบาลมีหลักอยู่ 3 ประการค่ะ คือ 1. เพื่อช่วยชีวิต ถ้าคนจมน้ำเราช่วยผายปอด โดยการเป่าปากก็จะช่วยชีวิตไว้ได้ค่ะ 2. เพื่อบรรเทาความเจ็บปวด เช่น ถ้าหกล้มข้อเท้าเคล็ด ถ้าปฐมพยาบาลก็จะช่วยลดความเจ็บปวดลงได้ค่ะ และ 3. เพื่อป้องกันความพิการ ถ้าบาดเจ็บบางอย่าง ถ้าเราไม่ปฐมพยาบาลเลย อาจจะเกิดความพิการตามมาภายหลังได้ค่ะ การปฐมพยาบาลเมื่อได้รับอันตรายจากการใช้ยาผิด 1. การปฐมพยาบาลเมื่อแพ้ยาทาผิวหนัง
โอ้โห แผลแดงเลย เดี๋ยวเราทายานี่ให้นะ โอ๊ย ทำไมมันยิ่งทายิ่งคันล่ะ สงสัยแพ้ยาทาผิวหนังแน่เลย ไปโรงพยาบาลกันเถอะ
วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อแพ้ยาทาผิวหนัง 1. ล้างบริเวณที่เกิดอาการแพ้ยาด้วยน้ำสะอาด โดยให้น้ำไหลผ่านหลาย ๆ ครั้ง ไม่ขยี้หรือถูผิวหนังบริเวณนั้น เพราะจะทำให้ยาที่ทาไว้กระจายมากขึ้น การล้างด้วยน้ำสะอาดจะช่วยชะล้างยาที่ทาไว้ ทำให้ยานั้นเจือจางลง เมื่อล้างแล้วให้ใช้ผ้าสะอาดซับเบา ๆ 2. ถ้ามีอาการปวดบวมและบริเวณอวัยวะที่ทายามีความร้อนมากกว่าปกติ ให้พักอวัยวะนั้นนิ่ง ๆ และมีการเคลื่อนไหวน้อยที่สุด สังเกตดูอาการปวดบวมว่าเพิ่มขึ้นหรือไม่ แล้วแจ้งผู้ปกครองเพื่อทำการรักษาที่ถูกต้องต่อไป 3. ห้ามนำยาหรือสารใด ๆ มาทาบริเวณที่แพ้ยาโดยเด็ดขาด เพราะอาจทำให้อาการรุนแรงขึ้นได้ การปฐมพยาบาลเมื่อได้รับอันตรายจากสารพิษและสารเคมี การปฐมพยาบาลเมื่อสารเคมีเข้าตา
เฮ้ย อะไรเข้าตา เฮ้ย พิงค์เป็นไรอ่ะ งั้นเราไปปฐมพยาบาลกันดีกว่า
1. ล้างตาด้วยน้ำสะอาด อาจลืมตาในน้ำ หรือเปิดก๊อกน้ำให้น้ำไหลผ่านตาเบาๆ ล้างซ้ำประมาณ 4-5 ครั้ง ล้างตาแล้วควรให้หลับตานิ่งๆ ห้ามขยี้ตาหรือใช้สารอย่างอื่นล้างตาเด็ดขาด หากมีอาการรุนแรงให้นำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล เพื่อรับการตรวจอย่างละเอียด การปฐมพยาบาลเมื่อได้รับอันตรายจากแมลงสัตว์กัดต่อย การปฐมพยาบาลผู้ที่ถูกแมลงมีพิษต่อย เช่น ผึ้งต่อหรือแตนต่อย
ไปๆ พวกเราไปเก็บขยะกันดีกว่า
เมื่อถูกแมลงมีพิษต่อย ควรรีบให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นดังนี้ 1. ล้างบริเวณที่ถูกต่อยด้วยน้ำสะอาดหลาย ๆ ครั้ง 2. ใช้สิ่งของที่มีรู เช่น ลูกกุญแจ ฝาปากกา กดบริเวณที่ถูกต่อยเพื่อเอาเหล็กในออก 3. ใช้แอมโมเนียหอมทาบริเวณที่ถูกต่อย หรือใช้น้ำแข็งประคบ เราสามารถทานยาแก้ปวดหรือยาแก้แพ้กันไว้ก่อนได้นะคะ 4. ถ้ามีอาการแพ้หรือมีอาการปวดบวมบริเวณที่ถูกต่อย มีไข้สูงคลื่นไส้อาเจียน ต้องรีบบอกคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครู ให้พาไปรับการรักษาจากแพทย์โดยเร็วที่สุดนะคะ เราสามารถป้องกันตนเองจากแมลงมีพิษได้ ด้วยการไม่เล่นซุกซน ตีรังผึ้งรังต่อหรือรังแตน เพราะแมลงเหล่านี้เมื่อถูกรบกวนก็จะทำร้ายผู้ที่ไปรบกวนให้ได้รับอันตราย การปฐมพยาบาลเมื่อได้รับบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา การปฐมพยาบาลผู้ที่มีบาดแผลถลอก มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นดังนี้ค่ะ
อุ้ยถลอกเลย เดี๋ยวเราทำแผลให้นะ
การปฐมพยาบาลบาดแผลถลอกควรปฏิบัติดังนี้ 1. ล้างบริเวณบาดแผลด้วยน้ำสะอาด โดยให้น้ำไหลผ่านหลาย ๆ ครั้ง ไม่ถูบริเวณบาดแผล เพราะจะทำให้อาการบาดเจ็บรุนแรงขึ้น เมื่อล้างบาดแผลแล้วซับบาดแผลให้แห้งและใส่ยาเช่น ทิงเจอร์ไอโอดีน โพวิโดนไอโอดีน ไม่ต้องปิดแผลปล่อยให้แผลแห้งเอง แผลจะหายภายใน 2-3 วัน เมื่อแผลเริ่มหายจะมีสะเก็ดแผลซึ่งไม่ควรแกะหรือเกา เพราะจะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่บาดแผลได้ ควรปล่อยให้สะเก็ดแผลหลุดไปเอง 2. การปฐมพยาบาลผู้มีเลือดกำเดาไหล 1. นั่งก้มหน้าเล็กน้อย บีบจมูกและหายใจทางปากแทนนานประมาณ 10 นาที 2. ใช้ผ้าเย็นหรือถุงน้ำแข็งวางบนสันจมูกหรือหน้าผาก 3. ถ้าเลือดไม่หยุดให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วน ช่วงคำถามพัฒนากระบวนการคิด เอาละค่ะเด็กๆ มาช่วยคุณครูคิดหน่อยนะคะว่า การเรียนรู้เรื่องของวิธีการปฐมพยาบาลเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นหรือไม่ เพราะอะไรคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ วิธีการปฐมพยาบาลที่คุณครูได้ให้ความรู้ไป มีวิธีการไหนที่นักเรียนรู้สึกว่ามันยากเกินไปหรือเปล่าคะ นักเรียนสามารถทำได้หรือเปล่าเอ่ย การปฐมพยาบาลเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องเรียนรู้จริงๆนะคะ และก็ควรจะฝึกปฏิบัติจนสามารถทำได้อย่างถูกต้องด้วย เพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ หรือผู้ที่เจ็บป่วยกระทันหันได้อย่างทันท่วงทีนั่นเอง ซึ่งจะช่วยลดความรุนแรงและของการบาดเจ็บและการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้น และช่วยให้การรักษาทำได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ การเรียนรู้ในครั้งนี้คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่านักเรียนจะสามารถนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ และในครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาเรียนรู้วิธีการปฐมพยาบาลอะไร อย่าลืมรอติดตามชมคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูใบเตยต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอการสอนครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูใบเตยด้วยนะคะ